ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับผมนายบูมกับรายการ OPZ TV แล้วเรานะครับวันนี้เรามาอยู่กับนายไกด์กับเกมกันเบ้านะครับนะ
เฮ้ยนับถอยหลังพอดีว่ะมันต้องกดเออนี่ได้ใช้คำธรรมดาดีเอา
โอเคไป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 กดไปกดไปกดไป อ้าว อ้าวมึงหลุด
ลืมกดรอแป๊บ โอเคเข้ามาแล้ว
โอเค
เออมาแล้ว ready เกียร์
มา เจอกันหน่อยไหม
ด่านอะไรเดี๋ยวรู้
เฮียด่านเฮียมาก
โอ้โห
ด่านเฮียการ์ด
ที่ที่กูอยู่ไม่เฮี้ยกว่าเหรอ โอ้ยจังไร ชิบหายแล้ว
มา อัดหน้าเบยไปไหนเห็น
อ้าวอ้าว
ชิบหายเลย
อ้าวโอ้โหล้มยี่สิบด้วยส้นตีนหมีเหอะ
เฮ้ย
โอ้โห โอ้ยยิงใต้ท้องกูเลยวะ
เอ้ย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 ขึ้นก่อน
ชิบหายแล้ว
ชิบหายแล้วชิบหายแล้วขึ้นไม่ได้
งานเข้าแล้วกู โอ
นี่อัด
้
มันต้องอัดแล้ววันนี้ อัด อืม
อยู่ด้วยกันเลย
อย่านะอย่า
ดูเสียงเดินดิ
มึงอย่าทำมันนี่ จีจี้นะมึง
อีทีเพ
เอา
อ้าว
เลย
ชิบหายเลย
เอาแล้ววันนี้ อืมมันต้องยอยองศาเทป
ชิบหายเลยกู โอ้โหโอ้โห
อืมอืออืออือปันปื้อมังนี่
โอ้โห องศาเมฆเหรอ
อืมสุดยอดจริงอ่ะ
ไอ้เหี้ย
เอา แล้วถ้าปื้อดูตัวเองก็มาแล้ว
ไอ้เหี้ยนี่เล่นไม่เป็นเลยที่พูดเลย
อืออืออืมอืมจัด
โอ้โห จบเกม
จบเกมแล้ว
ที่จบแล้ว
มาต่อดีว่า
ส้นตีนอย่างไวอ่ะที่พูดเลย
เฮ้ย เราเราเรามาแรนดอมกันไหม
เออเล่นนอกมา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 เจอ
มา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  แรนแรนดอมมามา
มามา ดูตัวสมเหมือนนกอะไรสักอย่าง
อู้ไกลกันด้วยได้มังกรในชิบหายเลยกูวะ
มังกรไปแต่ยูนิคอร์นนี่โหใช่ไหม
มังกรดิอ้าว
เอากลัวมึงแต่เดียว
อ้าว
เดี๋ยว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 
ห้ามุมห้ามุม ขึ้นขึ้นไม่ถึงไหมนะ พิษ
ไอ้
มึงพิษลูก
ไอ้ป้าตีน ยิงอัดหน้าเลยโอ้
นี่แน่นี่แน่
โอ้สองเพลิน
เอาไปเอาไป เอาไป
โอ้
เอามือ
โอ้โห โอ้ยังเจ็บอ่ะ
จัดเลยทีนี้
โคตรเจ็บอ่ะ
เจ็ดลบลบอ่ะ
จบเร็วใช่ไหม จริงจริงจริง ไอ้เหี้ย
เดือด
โอ้ อะไรวะเนี่ยอุ้ยเฮ้ยอันนี้อันนี้เท่เท่เท่คุณจำได้ท่าสองไม่อย่างแรง
อู้ อู้ เม็ดเม็ด
ไปแล้วพิว
จุง
เหยียดผม
อืมป๊อก
อ่า
อ้าวปื้อไปบันนูนนะไม่ปื้อ ไปปุ๊บตึ้งกลับมาไหมอืมเด้งกลับมาอ้าว
ไม่นะ
พี่สอน
ดับเบิลดับเบิลดับเบิลเบิลอืม
อุจ้าแรง อ้ว เอื้อ
อืม
กลางวัวเลยดอก
หัวทู
อือนี่นี่อืม
ไอ้ชา
นี่
ยังเซฟ
ยิงแบบ projectile อู้ยโอ้ยตายวงแบบนี้ ดอกแรงตายวง
โคตรแรงเลย
หัวเดินนะนี่เอาไปมุมเดิมเวลาเดิมหน้าจุดจุดนี้ อ้าวดอย
โอ้ยลูกอะไรเนี่ย
มันลด damage ดอ เยอะยิ่ไป
ดูดูดูพึ่ง
อี
เจ็บแน่นอนอ้าวดาวเพชรกู
จ้า
จีว่าเลย
เอาไปเอาไป อืมอืมช่องลูกอ้
โอ ยื
ม
โคตรเจ็บอ่ะ
อืม เทปจีจี เฮ้ยจ้าหัวแตกเลย
หัวทู โอ้ตังค์ได้อย่างเยอะเจ็ดร้อย
เออ มาอีก
มามามา
เอาเอาเอาลมทะเบียนลงเกมลมเร็วเอาไม่มากูจ้ายู่กันไกลแรงให้ตานี่ได้ตัวมุมสู้นี่สุดยอดจริง
อ่าไม่ ไอตัวไอตัวไอตัวตัวเต่าแรง
อืม
นาน
เอา
ตัวเลโจ้เว้ย
โอ้ ยจ้าได้บิ๊กฟุตเว้ย อานี้
บิ๊กฟุต ตัวเกรียนเลยบิ๊กฟุตเนี่ย
ไปไหนไม่รู้
ขายการเชื่อมต่อจากเซิร์ฟเวอร์ อุ้ย สิบห้าแล้วกู โอเค
ยิงสตอนเก้าหนาเองเด้อ
เอ้ยแล้วกระจกกันอ่ะ
เออกระจกนะ
แล้วยิงไงก็ไม่ได้เดี๋ยวทั้งนั้นนะ
ไม่ได้ไม่ได้ต้องรอจบเทิร์น
โอ้ เคียน ชิบหายแล้ว
กูจะถล่มปืนมึง
โอ้ย องศากู องศากู ต้นเหอะ อืม
ไอ้ชาไอ้ชา
นั่นเจอได้เจอได้นะฮะ
หกสิบเอ็ด ไกล
ไอ้
มึงเอาไปกิมจองอึน
ยก
อือเพียบเลย เอาดอ
จับ
เอ้ย กระจกเปลด
เอาแล้วกูกดใช้ดับเบิลกันเมื่อกี้
เอาเอา
ยิงทิ้งเลย
มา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 อืมเอาไปเล่าทำลายปืนมึง
ส้น แมม เดี๋ยวรู้เรื่องเดี๋ยวรู้เรื่องเดี๋ยวรู้เรื่อง
อืมอืมอุ้ยจ้านี่นี่มีบาเรียไม่พื้ไม่พื้
อืม
เดี๋ยวห้า
แทบขาด
ห้ามุมมิดหกสิบเอ็ดอ่ายิงไป
กูว่ากูไม่ได้โดนโดนยิงตายกูตกเหวตาย
<laughs> กูกายมึงเป็นปันนันเลย
<laughs> กูตกเหวตายจริงอย่างนี้
อืม โอ้ยอย่ากลางหัวเลยไอ้ชี้
อืม
หกสิบเอ็ดไกล เมื่อเอาลูกนี้ไป
เออ โอ้โห ตาย จีจี
โอเคกูว่าจบดีไหม
อีกสักรอบอีกสักรอบ
อีกสักรอบนะมามามา
มารอบนี้เลือกรอบนี้เลือกไม่เอาไม่เอาไอโกงนะ
อ่าเอาเลือกเอาเลือกเอาเลือกมา
ไอ้นี่ไอ้นี่เลือกตามใจตัวเองไง
เอา
แก
เลือกตามใจใช่ไหม
แต่ว่าอย่าอย่าเอาอย่าเอาไอ้สองตัวนู้น
ได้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 
ไอ้สองตัวไอ้นกเออ ไม่ร้อยอย่างนั้นไม่ร้อย
เอาตัวได้ดีวะ เอาตัวนี้วะ อืมจัดมา โอ้กบ แล้วชื่อมึงในเกมเปรตแต่วงเลย
เต้ จนผมพูดว่ามึงปูเล็กอะ
อ่านี่ปันนี้
โอ้ไอไอตัวเล็กก็โดน
อืมนี่พระเอกของเกมเลยเนี่ย
โลโก้ประจำเกมเลย
อืมเอาไปไหนนั้น
เอาไปไหนมึง บึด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 
ยายาอุ้ยยา ไม่เอาปันนี้ไม่เอา เอาในนี่กู
เอาใช่ไหมกู อุ้ย
นี่อู้อย่าแรงเว้ยแรงแรงแรง อืม อ้าวเซ็ต
ไอ้ช่า
เซ็ต เฮ้ยย่ายิงไปไหนยัน อ๋อไม่พื้อตอกแตกตอกแตก
ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว
เออ
ปัง
เออ
ปัง
ดอนลงลุ่มเลยกูอ้า
ปังปัง
มึงอยากจะเบิร์นแล้วล่ะนะ
เบิ้ลเพย์จังหวะนี้
อุ้ยย่าอุ้ยย่าลงรูเลยกู
ปัง
นี่ไม่ปื้อ นี
โอ้ย่
นี่นี่
โอ้ยยิงไอ้เลย
น่าเดี๋ยวรู้มึงเดี๋ยวเดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้
โอ้ย เจ็บไปโอ้
นี่เอาไปอีกมึงอะ
โอ้ โอ้ โคตรเจ็บเลย แม่ง
เฮ้ยจ้า
มุกเมน
มุมกูเหยียดพรม
เออ
จิบไม่แล้วมึง
ยิงมือยิงมือ
อ้าวมึงท่ามกูว่ายิงพรื้ใช่ไหม นี
เฮ้ย่
นี่ไงมันยิงอย่างนี้
อ้าวจัดมาอ้าวชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว
กูจะยิงไปตรงๆโง่ๆนี่แหละ อ้าวเซตเซตตีนี้อ่ะ
ชิบหายแล้วกู
มึงมาไอ้กบ
เฮ้ย
เออไม่เดินไม่ฟื้อไม่ฟื้อ
องศาเซียน
อืมกูอัดมึงตรงๆมึงทำไรไว้เจ็บพอ
เดี๋ยวมึงรู้
เอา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 อัดอัดเอามามามา
อืมอัดเต็มเต็มเลยพนั้น อัดเต็มเลย เอายิ้มไปเลย
เฮ้ย
เต็ม
ไกลไกล เอาตัวดุกเอาตัวดุกดิกไป
มึงอ่ะ มึงอ่ะ
ตุ่ม
อะไร
โอเคนะครับก็วันนี้ก็ต้องจบกันไปนะครับนะ สำหรับใครที่ว่าอยากเล่นก็สามารถเข้าได้เดี๋ยวผมจะไอ้กินเขียนไว้ที่ description นะครับนะใต้ด้านล่างคำอธิบายนะครับว่าเว็บอะไรนะครับนะเพิ่งเปิดเลยนะครับสำหรับกันบ่าวเซิร์ฟนี้นะครับนะเอามาเล่นกับนายไก่ลอยๆกันนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณนายไก่กันนะครับนะ
มา
ก็วันนี้เดี๋ยวก็ต้องลากันไปก่อนนะครับนะสำหรับคลิปต่อไปหรือว่าใครอยากดูคลิปดูอะไรดูใจตันอะไรวันดูอะไรก็สามารถกดดูในใน channel นะครับนะโอเคสำหรับวันนี้ผมนายบูมสำหรับรายการ OPZ TV และนายไก่ก็ต้องลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ
บาย